ถ้างั้นเราก็จะไปซื้อน้ำโค้กกันเลย เย้เดี๋ยวเราพูดว่าเย่สิเร็วๆเย้ดีใจไหมคะ
เย้
ดีใจมากไหมคะ
ไม่เยอะ
ขอสัมภาษณ์หนะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำโค้กกินกันแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกยังไง
คุณรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกยังไง
เพราะว่าตอนนี้คือคุณยังไม่ได้กินใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็
กินแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
ยังไม่ไป
ปิดกล้องสิอะไรปิดสิเดี๋ยวไป ใช้มือปิดได้เป็นน้ำโค้กกับเป๊ปซี่มาอย่างละขวดนะคะ ซึ่ง เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านเครื่องดื่ม โดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นผู้รีวิวว่าความแตกต่างของรสชาตินั้นเป็นยังไง อย่างละประมาณครึ่งหนึ่งนะ ทศพงศ์ ไปเตรียมตัว จะทำอะไรฮะ กินขนมเหรอ อร่อยไหมไม่อร่อยเหรอ
มาล
เอาเป็นยังไงเหรอ
เอามาไปดูนะ
จิ้มแล้วไม่อร่อยเหรอไม่เอา
เอาเอาจิบได้
ไม่เราไม่ชอบกินเราอิ่มแล้ว
โอเค มาจิมาจิบก็เลยก็
นะ
เลยก็เลย
แม่จะก่อนมาใส่นี่ก่อน
มามันนั่งมาพึ่งไงมางั้นชิมบ่แต่ม กินกิน
เขาบอกให้เราลองกินขนมนี่นะคะ มันเป็นยังไงเหรอ
ยอเหรอ
รสชาติมันก็เหมือนปลาเค็มนะคะ วันนี้ตอนนี้มันยังไม่รู้นะคะว่าเราใส่น้ำปลาในนั้น เดี๋ยวก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วตะพงจะทำอะไร
จะไปกิน
เอาจิ้มนี่แล้วรสชาติมันแปลกเหรอ รสชาติมันเปลี่ยนไปเหรอ
อยู่ยังมี
เอาเธอ เคยกินแล้วเหรอเนี่ย
มามึง
เอารสชาติเป็นยังไงเหรอ
อย่ามาใกล้
มาอยู่จิ้ม
เอามาเหมือนปลาเค็มหรือเปล่า
อย่ามาใกล้
ทศพงศ์เร็วๆเราจะไปถ่ายคลิป
เอานะ
ตายจริงๆไอ้เหี้ย
เอาทำไมกันอย่างเงี้ย
ตามฟ้าดูตายตาม
ไม่จะถ่ายคลิปแกล้ง
ทำอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะถ่ายคลิปแกล้ง
ทำไมมันมีเหมือนมีน้ำปลา
ไม่ ขอถามหน่อยรสชาติเมื่อกี้เป็นยังไงเหม็นอยู่เลยตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อน ตอนเนี้ยไม่เป็น มันเป็นยังไงเมื่อกี้ ดีนะที่ฉันถ่ายทันแล้วถ่ายไม่ทันนะ ป้าช็อตเด็ด ค่ะเมื่อกี้นะคะเขาก็ได้ ถุยลงตรงนี้นะคะ อาม่าเมื่อกี้ก็ใส่น้ำปลาไว้ก็เลย
เมื่อวานแหละทำไมโอ้
ไม่ก็แต่แกล้งมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแล้วก็
กูไม่ได้แก้มากูแก้กู
ไม่ มันก็ไม่รู้ไง แล้วมันก็เหมือนคลิปคนอื่นเป๊ะเลยคนเขากินแล้วก็อ้วกแบบนี้เลยมันก็สไตล์เป๊ะๆเดี๋ยวก่อน
西不要
กินคำแรกมันรู้สึกเลยเหรอขอสัมภาษณ์หน่อยมันรู้สึกเลยเหรอหรือว่ายังไง
那就没那叫嘛。
ทำไมมันอ้วนทีเดียวนั่นเนี่ยคือเราปรึกษากันแล้วนะคะว่าเราจะถ่ายคลิปซึ่งเราก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะเย้รสชาติมันจะเป็นรสชาติที่แบบว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะคะเพราะว่า
那大了。
ฝีมือค่ะฝีมือ โอเค จบข่าวแล้วนะคะ เมื่อกี้ฉันหัวเราะเยอะเกินเนี่ย ทำไมเมื่อกี้รสชาติเป็นยังไงเหรอ สัมภาษณ์หน่อยสิ <laughs>
ไม่
ไม่ใช่ทีแรกอะถ้าสมมติไม่กินง่ายๆจะให้มันยืมแล้วก็แกล้งใช่ไหม แล้วก็มันก็เนี่ย จิ้มขนมกินก่อนที่จะถ่ายคลิปไง ไอ้เหี้ยขนมเป็นอะไรวะ ขนมมันเป็นมากเลย อะไรตัวใจมันก็มาไม่ชิโร่เสียเลยแล้วพอกินขนมจนเบื่อแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่าน้ำโคเกะได้ไง
我个这个叫我那去姐姐前面吗？
ทีแรกมันแปลกใจว่าขนมเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
我个这家就很年轻。
ตอนแรกมันตกใจว่า น้ำโค้กมันทำให้รสชาติแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
กูก็ขี้อย่างนี้ไงทีแรกมันมีน้ำเปล่าอ่ะ มัน คือขนมนี่มันสามารถทำให้โค้กที่มันแบบหวานๆเนี่ยทำให้แบบกลายเป็นอย่าง